เตะล่าฝันครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
Bundesliga Dream ที่มีโต้โผใหญ่ก็คือทางฝั่งของ BDMS นะครับที่เรานำเสนอคุณผู้ชมไปแล้วนะฮะเดี๋ยวจะได้ดูนะครับแล้วก็จะมี คนที่ลงไป ในพื้นที่และ Exclusive ก็คือคุณอูนพัชรานิตนั่นเอง
ค่ะ <laughs>
เดินทางวันที่
ค่ะ
8 นี้แล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวจะไปตะลุยเยอรมันแล้วก็เก็บบรรยากาศมาฝากแต่ว่าเราไปดูกันก่อนว่าครั้งนี้เนี่ยการปรับลดอายุนะคะจากครั้งที่แล้ว
ครับ ครับ ใช่
17 ปี แต่ครั้งนี้ลดลงมาเหลือ 15 ปีเนี่ย
ครับ
จุดมุ่งหมายจุดประสงค์คืออะไรนะคะ ไปติดตามกันในเตะล่าฝัน bundesligadream ค่ะ
BDMS เรื่องสุขภาพเราเชี่ยวชาญ การกีฬาแห่งประเทศไทย สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ อาริฟุตบอล ฟุตบอลของทุกคน
สิ่งยืนยันได้ว่า BDMS เนี่ยสนับสนุนการ
แล้วนะคะ
พัฒนาวงการ
ครับ
พิธีกรหน้าตาคุ้นๆนะคะ <laughs> โอ้ยไม่ใช่
หมายถึงคุณปีมาเหรอฮะ ไม่ใช่
สวัสดีพี่ปิ๋มถ้าดูอยู่นะคะ
ครับ
ก็เมื่อวานไม่ใช่เมื่อวานเลยสิสัปดาห์ที่แล้วเปิดตัวไปเรียบร้อยแล้วสำหรับน้องๆ
สัปดาห์ก่อน ครับ
17 คนสุดท้ายนะคะ ที่เตรียมจะเดินทางไปเยอรมนีกับ 3 สโมสรนะคะ จะไปฝึกกับ Academy ของเอาส์บวกก่อน
อืม
แล้วก็เป็นฮัมบูร์กหรือว่าฮัมเบอร์เกอร์
อืม
นะคะ แล้วก็ไปที่ดอร์ทมุนด์
ครับ
โดยที่ 1 คนสุดท้ายนะเป็น MVP จะได้อยู่ต่ออีก
จะได้อีก1สัปดาห์
1 สัปดาห์นะคะ
ครับ
ซึ่งในครั้งนี้ค่ะก็ต้องขอขอบคุณทางการกีฬาแห่งประเทศไทยด้วยนะคะ ที่เป็นโต้โผใหญ่
ครับ
แล้วก็รวมไปถึงทาง BDMS Bundesliga International นะคะ
อืม
แล้วก็ PPTV ของเราเนาะที่ร่วมมือกันจับมือสำหรับโครงการนี้เป็นปีที่ 2 ด้วย
สมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยด้วย
ถูกต้องค่ะ
อืม
ก็สำหรับปีนี้นะคะ สิ่งสำคัญเลยที่เป็นหนึ่งในคีย์หลักที่หลาย ๆ ภาคส่วนมีความเห็นตรงกันก็คือเรื่องของอายุเยาวชน
ครับ
ที่ร่วมในโครงการครั้งนี้ค่ะ เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยถือว่าประสบความสำเร็จนะกับการเอาน้องๆ U17 เนาะไปฝึก
เข้า ทีมชาติ3คนน่ะ
ใช่ แล้วก็เป็นทีมชาติที่ไปถึงรอบ 8 ทีมสุดท้ายในชิงแชมป์เอเชียเสียดายที่ไปแพ้เกาหลีแต่เกาหลีเขาแกร่งจริงตอนนั้นนะคะ
ใช่ อืม
ก็เนี่ยแหละค่ะ พอครั้งนี้มาต่อยอดเป็นซีซั่นที่ 2 ก็มีการปรับลดอายุลงมาค่ะจาก 17 เป็น U15 แทน เพราะอะไรคะ
ครับ
เพราะว่า U15 เนี่ยจะสามารถต่อยอดไปได้ทั้ง U16 U17 แล้วก็ U19 การปูพื้นฐานน้องๆ ตั้งแต่อายุที่เริ่มน้อยตรงนี้เนี่ยนะคะ ก็จะทำให้น้องๆ ได้เปรียบมากขึ้นนะคะ ซึ่งการที่ไปอยู่ในเยอรมนีแน่นอนว่าไม่ใช่แค่เรื่องของการฝึกทักษะฟุตบอลอย่างเดียว แต่ว่ายังรวมไปถึงเรื่องของการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม
ใช่
ไปเรียนรู้ทั้งสภาพอากาศที่ต้องปรับตัวให้ได
การปรับตัว้
เรื่องอาหารการกิน
ใช่
เรื่องการใช้ชีวิต เรื่องการเอาตัวรอดทุกสิ่งอย่างนะคะ โดยที่เชื่อว่าทุกคนเนี่ยก็มีความฝันในการจะเป็นนักฟุตบอลอาชีพในอนาคตนะคะเดี๋ยวไปฟังเสียงของคุณเดนิสกันหน่อยนะคะ
ครับ อืม
ผู้บริหารจากทาง Bundesliga International นะคะว่า อยากจะเห็นน้องๆ 17 คนเหล่านี้เนี่ยไปถึงจุดไหนสำหรับโครงการในซีซั่น
อืม
2 นี้ค่ะ
ครับ
The 17 players have the chance to be the future talents and future national team players of Thailand, of the youth national team, but also then later of the national team. So my expectation is that they should see this as an opportunity, that now they are the Bundesliga dream team, but hopefully as many of those 17 players are also then not only the Bundesliga dream team in the future, but also national team players of Thailand. And if one of them makes it to the Bundesliga, then of course this would be the dream scenario. But it's a long way to go. And they need to accept this, they need to fight for this dream, and we will see that in the next couple of weeks when they're in Germany.
นี่ก็ตอนนี้เป็น Bundesliga Dream Team ก่อนนะแล้วไม่แน่ว่าหลังจากนี้เนี่ยฝันของน้องๆอาจจะเป็นจริงก็ได้กับการที่ถ้ามีใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยนะคะไปสู่โอ้โหทีมใน
ครับ อืม
Bundesliga ได้นี่คือเป็น
ครับ
Dream Scenario เป็นภาพในฝันที่จะเป็นจริงเลยแหละเพราะว่าฮัมบูร์กเองก็เป็นทีมที่ซนฮึงมิน
ครับ ใช่
ฝึกมาจาก Academy แล้วก็เติบโตขึ้นมานะคะ
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่แน่นะ
อืม
ตรงนี้เนี่ยเราอาจจะได้เห็นพัฒนาการที่ชัดเจนของน้องๆ ซึ่งพี่ตุ๊กนะคะเดอะตุ๊กปิยพงษ์ผิวอ่อนเนี่ยก็พูดเอาไว้บนเวทีวันนั้นว่า การที่น้องๆเนี่ยได้ไปฝึกปรือฝีเท้าตรงนั้น กลับมาจะตัวใหญ่ขึ้นแน่นอน ไม่ใช่ body นะคะที่ใหญ่ขึ้น
เอองงเลยครับนี่คืออะไรนะ
แต่หมายความว่าทัศนคติค่ะ จะเติบโตขึ้นอย่างแน่นอนฟังเสียงพี่ตุ๊กกันนิดนึงค่ะ
อืม ครับ
ก็โครงการนี้เป็นโครงการต่อยอดมาจากปีที่ผ่านมานะครับเพราะว่าปีที่ผ่านมาถือว่าปีแรก ในการคัดเลือกตัวนั้นก็คัดเลือกเด็กอายุประมาณ 17 ปี แต่ปีนี้ลดมาเหลือ 15 ปี เพื่อที่จะต่อยอดให้กับเด็กที่ได้มีโอกาสไปในเยาวชนโลกในรุ่นอายุ 16-17 นะฮะก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลง ส่วนวิธีการคัดเลือกนั้นก็เป็นการคัดเลือกในลักษณะที่เรียกว่า ใช้กฎกติกาของ FIFA Talent ID นะฮะมาจับก็คือมีมาตรฐานของเกี่ยวกับ FIFA เข้ามาด้วย ฉะนั้นเด็กทุกคนนั้นผ่านกระบวนการการคัดเลือกที่เข้มข้นนะฮะแล้วก็เต็มไปด้วยเปี่ยมด้วยความสามารถของเด็กๆเองนะครับ คือในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยการที่จะไปฝึกที่ต่างประเทศเนี่ยยากมากนะครับช่องทางน้อยมาก แต่ทุกวันนี้เนี่ย มีหลากหลายช่องทาง PPTV นะฮะรวมทั้งบุนเดสลีกาก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่จัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาให้เด็กเราได้มีโอกาสไปฝึก การไปฝึกต่างประเทศนั้นบอกเลยนะครับเป็นยกระดับมาตรฐานวิธีการเล่นวิธีคิดประสบการณ์รูปแบบต่างๆนะฮะทำให้เด็กไทยนั้นเปลี่ยน mindset กลับมานั้นต้องบอกเลยภาษาฟุตบอลเขาเรียกว่าตัวใหญ่ขึ้นคำว่าตัวใหญ่ไม่ให้ตัวเราใหญ่นะฮะสมองนะจะมีวิธีการคิดที่แตกต่างแล้วก็สามารถพัฒนาต่อยอดไปได้นะครับ
น้องๆจะเดินทางกันวันที่ 8 กันยายนนี้นะคะ แต่ว่าก่อนเดินทางเนี่ยเดี๋ยวจะมีเข้าแคมป์เก็บตัวกันก่อน ซึ่งวันที่ 6 กันยาเนี่ยเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมสำคัญเลย เพราะว่าจะไปตรวจร่างกายที่บาเซม แล้วก็ต่อที่สมิติเวชด้วยนะคะ
อืม บาเซมคือ
ก็จะมีทั้งเรื่องของการตรวจร่างกายแบบ
ศูนย์เชี่ยวชาญ
physical แล้วก็ดูเรื่องจิตใจด้วยนะคะเพราะไปอยู่ตรงนั้นเนี่ยทุกสิ่งอย่างสำคัญมากๆเลยนะคะ
อ่า ครับผม อืม
BDMS เรื่องสุขภาพเราเชี่ยวชาญ การกีฬาแห่งประเทศไทย สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์อาริฟุตบอล ฟุตบอลของทุกคน